ตีนมันยาว
ตีนยาวเนาะว่า
เล็บมันยาวเลย
ตีนยาว
ทุกคน
ตีนยาว
สวัสดีเช้าวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 วันนี้พี่กุ้งมาดูใบเงินแชมป์ควายไทยจ้ะ
ตีนโตเมีย
แชมป์ควายไทยราคาค่าตัวนาง 4 ล้านบาทนะคะ นางกำลังจะออกลูกค่ะทุกคน
บ่สั้นตีนมันยาว
น้ำก็หล่มสักเพชรบูรณ์ค่ะ
ไปเอารองเท้ามา
นางไม่ไหวแล้ว นางกำลังจะออกลูกแล้ว
ปัน เรียนอะไร โอ้โห เขาบอกให้ถ่ายวิดีโออะ ไปแต่ตัวเลย
เอาของแม่ก็ได้
เออ ก็เอาของแม่ก็ได้
หัวมีฟอกกเลยเนาะ
นางใช้เวลานะคะทุกคน นางใช้เวลาค่ะ เรามาลุ้นไปด้วยกัน นางกำลังจะออกลูกค่ะ ท่าทางจะตัวใหญ่เพราะว่าพ่อพันธุ์นางคือปลาวาฬค่ะ แชมป์ควายไทยเหมือนกันค่ะ
เก็บมาลามเมื่อไหร่
น้องใบเงินเขาก็เป็นแชมป์ควายไทยเหมือนกันนะคะ
เก็บมือวานนี่ดิ
อีกสองมือ
พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ผสมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลูกว่าจะแข็งแรงออกมาตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ
เอามาไกลๆ ลูก
ออกแล้ว ออกแล้ว
แล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว ทุกคน ทุกคน น้องออกแล้ว น้องเบ่งแล้ว อืด อ้าย ช่วยกันเบ่งค่ะทุกคน ทุกคนช่วยกันเบ่งค่ะ ช่วยกันเบ่ง ช่วยกันเบ่งนะคะ เฮ้ย น้องออกแล้ว น้องออกแล้ว เฮ้ย น้องออกแล้ว ไอ้ใบเงินออกแล้วค่ะ ไอ้ใบเงินออกแล้ว โอ้ย ใช้เวลาหน่อยนะคะทุกคน
หนูเห็นสีเหลืองๆ อัน
อ๋อ อึเขาว่าลูกขา
เป็นตัวเมียเลย
โอ้ย เบ่ง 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 โอ้ย เนี่ยค่ะ
ให้แหงอยู่บ่ครับ
โอ้ นี่จมูกออกมาแล้วค่ะทุกคน จมูกออกมาแล้ว
ออกจากกัน
แม่เขาเจ็บท้องมากนะคะ
อย่าให้เขาเจ็บนะ
แม่เขาเจ็บท้องมากค่ะ
เดือน มี 18 3
น้องเขาอยู่ในท้องแม่เขา 11 เดือนแล้วนะคะ แม่เขาหมดแรงค่ะ เขาเดี๋ยวตั้งสติก่อน
อืด อืด เอาเบ่ง อ้าว
เดี๋ยวเราต้องช่วยเขาค่ะ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บอ่ะ โอ๊ย
ใหญ่จัง
มันบ่ได้แล้วครับอันนั้นนะ
บ่ได้
ใหญ่จังละ
บ่ได้ก็กินไว้
ออกยากอะ
ทำบักสารวันกูรู้วี เสียบ่ เสียบ่
เลี้ยว
เสียเลยถามจำเนี่ย
เออ เสื้อแขนยาวนะ
เลี้ยวเบิ่งตีนพ่อตีนบักสารวันตอนนี้แล้วเว้ย
ออกยากนะคะ เพราะว่าน้องตัวใหญ่มากค่ะ น้องตัวใหญ่สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าแม่เขาก็พ่อแม่พันธุ์ พ่อเขาก็พ่อพันธุ์ควายประกวดค่ะ
บ้าเอา
โอ้ยใหญ่โพด
ใหญ่จัง ใหญ่คักเลย
เด็ด
แล้วตัวซอกก็ยังบ่ได้ อีตัวซอกก็ยังบ่ได้ดึงซอย
โอ้ใหญ่จัง อย่ามาใกล้ลูก
อย่าหาย
มาปางเอาไปก็ใกล้ๆก่อน
หายกับของฉันเห็นย่ามเอาทางดักพูดพูดใส่เนาะ
มาปางออกมา มาดูตรงนี้นี่มา
งามอันนี้
เดี๋ยวเราต้องช่วยน้องกันค่ะ เอาเสื้อค่ะ มาดึงขาเขาสองขา
มันหงุดหงิดมัน